คณะผู้บริหารแล้วก็คณะผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากครับ และก็แน่นอนครับ วันนี้เรามางานอะไรทราบไหมฮะ งาน Daikin Skill Competition สองพันยี่สิบสอง ครับแหมบอกเลยว่าเป็นความที่น่าตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ผมนะครับมอสอภิชาตินะครับสมิงอยู่ขออนุญาตทำหน้าที่ดำเนินกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับ และก็แน่นอนว่ากิจกรรมวันนี้มีเยอะแยะมากมายครับ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องปรับอากาศถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานิ่งนอนใจมีไม่มีเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือตลอดเนี่ย ก็จะทำให้การแข่งขันกับคู่แข่งเนี่ยจะสู้ไม่ได้แน่นอนครับ แล้วก็ทางด้านของบริษัทเราเนี่ยมีการแข่งขันทักษะช่างเนี่ยทั้งหมด หก ทักษะเลย วันนี้เห็นมาแน่นๆเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเชื่อมและซิ่งครับ งานเชื่อมไฟฟ้าครับ งานกลึง งานตะไบ แล้วก็งานปรับแต่งแม่พิมพ์นะครับ รวมถึงงานซ่อมบำรุงด้วยถูกไหมครับ ต้องบอกได้ว่างานซ่อมทุกอย่างเนี่ยสำคัญกับงานช่างมากครับ แล้วก็เรื่องของในส่วนของกำหนดการวันนี้ มีอย่างละเอียดครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าที่เรามีเรื่องของการเปิดงานโดยท่านประธานให้เกียรติมาในวันนี้ และก็ในเรื่องของการแข่งขันทักษะครับ แล้วก็พักรับประทานอาหารในช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งขันต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการตัดสินในวันนี้เลยครับ ไม่ต้องรอนานครับ บอกได้เลยว่าวันนี้แข่งกันเสร็จปุ๊บปั๊บรวบรวมคะแนนใช่ไหมครับ ตัดสินได้เลยครับ จบในวันนี้ครับ ทีเดียวเลยไม่ต้องรอนานครับ บางท่านแบบเอ๊ะต้องรอพรุ่งนี้ไหมไม่ต้องครับวันนี้เลยครับ จบเลยนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ ทางผู้แข่งขันทุกท่านนะครับ บอกได้เลยว่าถ้ามาวันนี้อย่าลืมครับโชว์ทักษะให้เต็มที่นะครับฝีมือมีเท่าไหร่งัดมาให้หมดครับ แล้วก็โชว์มาเต็มที่เพื่อพัฒนาองค์กรของเราครับ แล้วก็ให้มีการแข่งขันที่ยั่งยืนนะครับ ก็เพื่อการเสียเวลานะครับ ก็ให้กิจกรรมดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียนเชิญท่านประธานครับ ท่านจุเรจิโอโมริครับ ท่านประธานบริษัทไดกินอินดัสทรีประเทศไทยจำกัด มากล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับปรบมือด้วยครับขอบคุณครับ